ประเทศไทยเนี่ยได้มีเอกราชแล้วก็ยังมีภาษาเป็นของตัวเอง เยาวชนของชาติในปัจจุบันควรที่จะ รักกันแล้วก็เห็นความสำคัญ ของการที่เราจะดูแลประเทศ ไม่ใช่ว่าปล่อยชีวิตไปวันวันหนึ่งหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองเสมอไป ก็ควรจะเห็นถึงความสำคัญ ให้ความสำคัญแก่สังคมบ้านเมือง แผ่นดินที่เราอยู่ทุกๆวันนี้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง และเราควรตอบแทนและทำยังไง ก็คือว่าเราก็จะ ทำตามรอยพระบาทของท่าน เป็นคนดีซื่อสัตย์แล้วก็มีความเป็นผู้นำ ประเทศไทยเนี่ยโชคดีมาก เพราะว่า ยังไม่เห็นมีประเทศใดหรือว่ากษัตริย์องค์ใดที่ ทำเพื่อประชาชนได้มากเท่าพระองค์